สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เรานะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ได้มาจากร้านkidzukaค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อยู่ที่สยามพารากอนชั้น 3 นะคะ ตรงแถวแถวแบบโซนของเล่นนะคะ นี่เลยนี่ก็จะเป็นถุงพารากอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ จากร้านkidzukaนะคะ อยู่ที่พารากอนนะคะ นะคะ ชิ้นแรกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวไดโนเสาร์นะคะ น่ารักมากเลยนะ อันนี้นะคะ เป็นอันไดโนเสาร์นะคะ ทุก 1,000 บาทจะได้จับฉลาก 1 ครั้งนะคะ อันนี้เราก็ได้จับฉลากมานะคะ ได้มานะ เป็นเบอร์ที่ 16 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ 16 หรือ 9 16 นะ มันกลับด้าน นะคะ 16นี่ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจด้านหน้า แล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดูกันเลยดีกว่านะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์นะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น หน้าตานะคะ แล้วก็อันนี้มีลายเส้นนะคะ อันนี้นุ่มสโลนะคะ สโลมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูกินสตรอเบอรี่นะคะ หอมมาก นี่น่ารักนะคะ นี่นะคะ ชิ้นต่อไป นี่ก็น่ารักมากอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเป็นแบบขนมปังนะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จับฉลากได้มานะคะ อันนี้ก็จะตัวแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจด้านหลังมันจะมีถุงหุ้มมาให้2ชั้นนะคะ เราได้แกะถุงอีกชั้นหนึ่งไปแล้วที่มันมีติดเบอร์ไว้นะคะ เป็นเบอร์ที่เท่าไหร่นะ มันมี2สีนะคะ สีช็อกโกแลตกับสีขาว แต่เราจับมาได้สีขาวนะคะ อันนี้จะนุ่ม slow นิดนึงนะคะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เรามีรีวิว2ช่องนะคะ อัน ping channel คือช่องนี้กับ อันอัน channel นะคะ ก็คืออีกช่องหนึ่งนะ อันนี้นุ่ม slow นะคะ นุ่ม slow นิดๆนะ ไม่แข็งนะคะ ไม่ได้แข็ง นะคะ นี่เห็นไหม น่ารักนะคะ ชึบ นี่ กลิ่นเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ นี่เราก็ใส่แพ็กเกจอันนี้เรามีอันใหญ่ที่ได้มาจากเซียช็อปแล้วนะคะ ก็ อันเล็กครบคอลเลคชันพอดี เย้ นี่นะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้คือเขาจะมีแพ็กเกจห่อมาให้2ชั้นนะคะ แต่ว่าเราเอาออกมาแล้วนะคะ อันนี้จากการรีวิวอีกช่องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะวาหวายสกุชี่นะคะ เป็นของวาหวายสกุชี่แล้วก็ เป็นไอศครีมยูนิคอร์นนะคะ เป็นของวาวายสกุชี่อย่างเดียวนะคะ แพ็กเกจเขานะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจใสๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมานะคะ ได้มาเป็นสีม่วงมุกนะคะ แพ็กเกจเขาก็เป็นขนมอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ ก็จะมีคำ เตือนต่างๆเขียนไว้นะคะ แล้วก็มี Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ ตรงนี้ รายละเอียดนะคะ Product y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  c o m y y อะไรอย่างนี้นะ Facebook ID Line ก็มีนะคะ Instagram ก็มีนะ เดี๋ยวเราจะไปแกะอันนี้มาบีบเล่นกันเลยดีกว่านะคะ ว่า เนื้อมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นตัวสกุชชี่ตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นองุ่นน่ารักหอมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีม่วงมุกนะคะ ตรงขอบนะคะก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็มีความเป็นแบบ สีฟ้าสีชมพูสีม่วงนะคะ แล้วก็แบบมีเหมือนโรยไอซิ่งนะคะ นี่เลย มันเป็นใต้อย่างเงี้ย แล้วก็มีโคนนะคะ แล้วก็อันนี้มีลายเส้นด้านล่าง ตัวนี้นะคะน่ารักมาก เป็นไอศครีมยูนิคอร์นนะคะ คือเนื้อนุ่มมากเลยนะ เราชอบนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆด้วย กลิ่นก็หอมนะคะ สโลว์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนุ่มมากๆด้วยนะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปดูชิ้นต่อไปกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นหมีของ UDream กับ Stamp Brand นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแพ็กเกจกัน อันนี้นะคะก็จะมีตรงนี้เขียนว่า UDream X Stamp Brand นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจด้านหน้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยดีกว่า แพ็กเกจเขาก็มีความน่ารักมากเลยนะ นี่เขียนว่า Kring Bear นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ ก็จะเป็น หมีใส่มงกุฎนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวนะคะ อันนี้ข้างหลังนะคะ ก็จะมีลายเส้นสแตมแบนเลยนะคะ น่ารัก คิ้วๆ อันนี้นุ่มสโลว์มากๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ เนื้อไม่แน่นนะคะ แล้วก็ ไม่แข็งนะคะ เนื้อนุ่มนะ นี่ค่ะ แต่เนื้อมันแบบก็แน่นอยู่นะคะ อันนี้กลิ่นหอมมากเลยนะ แต่เราก็ไม่ทราบนะคะเป็นกลิ่นอะไร น่าจะบลูเบอรี่นะคะ ไม่แน่ใจนะ ชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปราสาทของจิงเกอร์เบลแล้วก็ปาปาพานะคะ คือ อันนี้นะคะปาปาพารับ มานะคะ มาส่งที่ร้านชิชุกะร้านแรกนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรูปร่างลักษณะแพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็น โลโก้ปาปาพานะคะ แล้วก็โลโก้จิงเกอร์เบลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนหอคอยเลยนะคะ ตัวแพ็กเกจนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ อันนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 สี แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีจำหน่ายอยู่แค่ 3 สีนะคะ อันนี้ที่เราได้มานะคะ อันนี้จะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ ตัวแบบปราสาทนะคะมันก็จะมีหน้าต่าง แล้วก็มีเป็นดอกไม้อย่างนี้นะคะ น่ารักมากๆ เดี๋ยวเราไปบีบดูกันเลยว่าเนื้อจะนุ่มแค่ไหน อันนี้กลิ่นหอมมากเลยนะ เป็นเค้กนะคะ อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรนะ เนื้อไม่แข็งนะคะ เนื้อ นุ่มกำลังดีเลย ไม่แข็งแล้วก็ไม่แน่นเกินไป นี่นะคะ อันนี้ก็มีลายเส้นนะคะ จิงเกอร์เบล นี่นะคะนุ่มสโลมากเลยนะ ชิ้นต่อไปค่ะ มีสลามทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 3 กระปุกนะคะ แต่เราเอามาโชว์แค่กระปุกเดียวนะคะ อันนี้เป็นสี เป็นสีแบบกาแล็กซี่นะคะ แต่ว่าเล่นไปแล้วนะ ก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็มีทองขาวนะคะ แล้วก็ได้ทำคลิปรีวิวไปในช่องอัน channel นะคะ ก็สามารถไปดูได้ แล้วก็มีแถมมานะคะ ได้แถมมา2กระปุกนะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ ใสของชวานนะคะ โอเค มีรีวิวนะคะ ที่ช่อง an ping channel ไปดูได้นะคะ รีวิวสลามค่ะ โอเค แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะของคลิปนี้ที่เราได้มานะคะ จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็น choco chip นะคะ เอ้ย เป็น pink sheep นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจของ pink sheep เป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันเลยดีกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว pink sheep ของพี่สแตมนะคะ โอเค อันนี้น่ารักมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสีสายรุ้ง น่ารักมากค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีลายเส้น You Dream นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแกะค่ะ น่ารัก เราไม่รู้อีกแล้วว่ากินอะไร แต่หอม นี่นะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเรานะคะจะทำคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ ให้ครบ 3 แบบ 3 คอลเลกชันเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากร้าน kidzuka นะคะ KIDZUKA นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย